Hello สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะ วันนี้เราว่างๆก็เลยว่าเอาเคสมาเปิดกุให้ดูดีกว่า ก็เอาเคสของ Casetify ทั้งหมดที่เรามีนะมาเปิดกุให้ดู เราใช้เป็นรุ่น สิบสอง Pro Max นะ ก็คือเราก็ยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอก เพราะว่าซื้อมาเราอะใช้แล้วเราแนะนำนะว่าติดฟิล์มมาดีกว่า คือติดฟิล์มลงบนตัวเคสอย่างเงี้ยจะดีกว่า เราก็เพิ่งเอาไปติดมาแค่อันเดียวก็เลยใช้ไปแค่อันเดียว ก็งั้นเรามาเปิดกุกันเลยดีกว่า เราแบ่งเป็นสองหมวดนะ คือหมวดแบบปกติกับหมวดที่เป็นเคส collab แบบหมวดปกติก็คือจะเป็นสามอันบน ก็จะเป็นแบบปกติกับสองอันล่างจะเป็นคอที่มันเป็นแบบว่าไป collab อันนี้จะเป็น collab กับแบ็คพิงค์อันนี้จะไป collab กับ Princess ของดิสนีย์นะ ก็มาเปิดหมวดแรกก็คือแบบธรรมดาก่อนนะ แบบธรรมดา อันนี้เหมือนกับเขาก็ไป collab นะกับศิลปินที่เป็น Sunday Kiss ปะ น่าจะใช่นะ ถ้าเราจำไม่ผิด เรายังซื้อมายังไม่ได้ใช้เลยซีลยังอยู่อยู่เลย ก็คือว่ายังไม่มีเวลาว่างไปติดฟิล์มเลย คือติดฟิล์มในที่นี้ก็เหมือนกับแบบว่าติดฟิล์มหน้าจอโทรศัพท์อะแต่เราอะเป็นติดฟิล์มลงบนตัวเคสแทน เพราะว่าเคสเรามันแพงใช่ปะเราเอามาใช้ก็คือแบบว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรอยแบบขนแมวอะไรเงี้ย ก็คือไม่อยากให้น้องอะเป็นรอยใช่ปะก็เราแนะนำว่าติดฟิล์มมาดีกว่า ก็คือว่ามันจะป้องกันตัวเคสแล้วก็ป้องกันตัวลายอะไรอย่างงี้ด้วยอะเออเราว่าแบบสมมติว่าเสีย สมมติว่าเคสสองพันใช่ไหมก็คือแบบว่าไปติดฟิล์มประมาณสองร้อยอะไรประมาณนี้ก็คือว่าก็ดีกว่า แต่ว่าจากที่ดูอะเออถ้าใช้เป็นแบบว่าเนี่ยขอบใสอะมันสวยนะ แต่ว่ามันอาจจะเหลืองง่าย ก็คือว่าให้ระวัง ก็คือว่าถ้าจะเลือกอะถ้าอยากได้สวยอะก็แนะนำก็ขอบใสไปก็ได้ แต่ว่ายังไงเหลืองแน่นอน หรือว่าก็ถ้าไม่อยากเหลืองอยากใช้นานๆ ก็คือขอบดำหรือขอบสีๆแบบนี้ อันนี้ก็คืออันที่เดี๋ยวไปอันที่สองก็เป็นแบบว่าเคสกระจกนะ ก็คือเราจะแบบว่าสลักเป็นชื่อได้ แบบว่าเป็นคำได้อะไรแบบเนี้ย ก็คือเอาไว้ส่องกระจกได้ด้วย ก็ไม่หนักนะ คือคนอาจจะคิดว่าเคสกระจกอะหนัก เราว่าไม่ได้หนักขนาดนั้นอะสำหรับเรานะ เราก็สวยด้วย ถ้าแบบว่าผู้หญิงก็คือใช้ลังเลก็เราเชียร์เลย ตอนแรกเราก็ลังเลแต่พอได้มาคือเออน้องสวยจริง ต่อมาก็เป็นแบบปกติเลย อันนี้เราก็ยังไม่ได้ไปติดฟิล์ม <laughs> ก็เลยยังไม่กล้าใช้กลัวน้องเป็นรอยอะก็คือเป็นแบบว่าปกติแต่เป็นขอบสีนะ อันนี้ก็คือจะเหลือง น่าจะเหลืองแบบดูไม่ออกอะถ้าจะเหลืองนะ แต่ถ้าเป็นแบบว่าขอบใสอะไรแบบเนี้ยเวลาเหลืองอะก็คือดูออกเลย โอเค แล้วต่อมาเป็น อันที่เป็น collab บ้างนะ ก็คืออันนี้เป็น collab กับคอแบ็คพิงก็ยังไม่กล้าใช้เพราะยังไม่ได้ติดฟิล์ม <laughs> กลัวเป็นรอย เราอะเอามาเป็นกดมาเป็นลายเซ็นของเจนนี่นะ ก็คือคอเนี้ยน่ารักหลายตัวมาก ก็คืออันที่เป็นแบบหน้ายิ้มก็น่ารัก ก็คือว่าหน้าโดนหมด แต่คือตอนเนี้ยคอที่เป็น collab อะมันก็คือจะมาเป็นแบบว่าช่วงๆ ถ้าสมมติว่าหมด ก็คือว่าก็กลายเป็นเหมือน limited ไปเลยอะก็คือว่าไม่มีแล้วเลิกผลิตอะไรแบบเนี้ย ของแบ็คพิงค์อะหมดไปแล้วนะ แต่ตอนเนี้ยของ Princess อะยังมีอยู่ คือของ Princess อะคือถ้าใครเป็นผู้หญิงอะคือต้องมี คือแบบว่าลายเนี้ยคือแบบว่าสุดปัง คือเราอะใช้เครื่องทองแล้ว เออเราอะเคย ก็คือว่าเราใช้เครื่องทองใช่ไหมแล้ว ตอนที่เราจะซื้อมันก็คือเราก็ลังเลว่า เออเราอยากได้ลายเอเรียลแหละ แต่ว่าแบบว่าสีอะเคสอะเป็นสีอะไรดีก็คือว่า เราอะเคยกดมาเป็นสี เออส้ม glitter อะมันอะไม่ค่อยเข้า เราก็เลยส่งต่อไป แล้วก็อันนี้ เรากดมาเป็นอีกสีหนึ่ง อันนี้ก็คือน่ารักเหมือนกัน เราก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน <laughs> ก็คือแบบยังไม่ได้ยังไม่ได้ลองเลยอันเนี้ย ก็คือว่ายังไม่มีเวลาเลยก็คือยังไม่ได้ไปติดฟิล์มด้วย แล้วก็แบบว่าอยากติดฟิล์มทีเดียวแล้วก็ใส่ไปทีเดียวเลย ก็เลยยังไม่ได้ลอง แต่คือว่าถ้าใครเป็นผู้หญิงอะตอนเนี้ยอันเนี้ยมันยังไม่หมด ถ้าใครลังเลอะเราบอกเลยควรมีตำเถอะ แล้วก็คือว่าเคสเขาอะจะแบบว่ากันกระแทกเลยอะก็คือว่าเขาเคลมมาเลย ก็คือว่ากันกระแทกดีมากก็คือว่า ถ้าใครแบบว่ามองหาเคสที่แบบว่ากันกระแทกอยู่แล้วอยากลงทุนกับเคสก็แนะนำเลย ก็คือว่าเราอะแบบว่าชอบเคสมากก็คือชอบ Casetify มากจนเราอะก็คือเลยแบบว่าเปิดร้านรับกดนะ ถ้าใครสนใจแบบว่าเอออยากสั่งแต่กดไม่เป็นหรือว่าไม่มีบัตรเครดิตอะไรแบบเนี้ยก็คือว่าทักมาหาเราได้นะเดี๋ยวเราจะทิ้ง ไอ จี ร้านของเราไว้ก็คือว่าเราก็คือเหมือนกับแบบว่าชอบจนเอา จนแบบว่ามาเปิดร้านกดอะก็คือว่าชอบมาก แล้วคุณภาพเขาก็คือว่าดีมากนะก็คือว่าใครสนใจก็ทักมาได้ แล้วก็อันนี้คือว่าเรามาเปิด Casetify แล้วเราก็เลยเอา ของ Casetify ที่เรามีมาเปิดกุด้วยเลยนะ อันนี้มันเป็นคอของแฮร์รี่พอตเตอร์นะ เป็นเหมือนกับแบบว่าตัวใส่การ์ดอะแต่ว่าตัวเนี้ยต้องใช้กับรุ่นที่เป็นเคส MagSafe นะ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับแบบว่า เหมือนกับแม่เหล็กอะอืม แปะกับเคส MagSafe ก็ยังไม่ได้ใช้เลยตั้งแต่ซื้อมา เพิ่งจะได้แกะออกมาดูเนี่ย <laughs> แบบว่าเพิ่งจะได้แกะออกมาหยิบออกมาจับ ก็คือว่าเราก็คือยังไม่ได้ใช้เลย แล้วก็ เออมีเป็นแบบว่าโซ่ของ Casetify ที่เขาว่ามันแบบว่า เป็นแบบว่าโซ่สะพายเวลาใส่เคสอย่างเงี้ย เราก็ยังไม่ได้แกะ <laughs> เป็นโซ่สีเงินนะ ก็คือยังไม่ได้ใช้เลยตั้งแต่ซื้อมา อันนี้เราแกะดูไปนิดนึงแล้ว คือน้องจะเป็นโซ่แบบนี้ ก็คือสวยมาก คือความจริงอะเราอะใช้สีทองใช่ไหมเครื่องทอง ความจริงเราอยากได้โซ่ทอง แต่ตอนที่กดมาน้องหมด แต่คือโซ่เงินก็เท่ดี ก็เลยคิดว่าสีอะไรก็ได้เอามาเถอะ ก็คือปังมาก แล้วก็คือคุณภาพเขาก็คือแบบว่าดีเลย ก็คือถ้าใครสนใจแล้วก็อยากลงทุนกับเคสอะไรพวกนี้เราแนะนำ Casetify เลยนะ แล้วถ้าใครแบบว่าไม่มีบัตรเครดิตอะไรแบบนี้ก็ <laughs> ทักมาได้ ขายของเฉย โอเค ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย